แซวแรง บิ๊กฮั่นชี้ไทยลีกใช้ VAR เฉพาะนัดที่บุรีรัมย์ลงแข่งก็พอ ประธานที่ปรึกษาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แซวแรงถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชี้ให้ใช้ VAR กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมเดียวก็โอเค บิ๊กฮั่นมิติ ติยภัยรัตน์ ประธานที่ปรึกษาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แซวแรง ให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ใช้วิดีโอช่วยตัดสิน หรือ VAR ทุกนัดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงแข่งขันก็พอ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพิ่งประกาศว่า หากสโมสรฟุตบอลต้องการใช้วิดีโอช่วยตัดสิน หรือ VAR นั้นย่อมทำได้ แต่ต้องให้เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง ล่าสุด มิติ ติยภัยรัตน์ ประธานที่ปรึกษาเชียงรายยูไนเต็ด ก็ออกมาทวิตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยระบุว่า สนับสนุนการใช้ VAR ครับ จริงๆ ไทยลีก ถ้าใช้ VAR เฉพาะแมตช์ที่บุรีรัมย์ลงแข่ง ผมว่าโอเคนะ ทั้งนี้ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ได้เปิดผนึกถึงสมาคมฟุตบอลไทยว่า ยินดีจ่ายเงินค่าสนับสนุนจำนวน สิบหก ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ VAR ทุกนัดให้กับไทยลีก